รอบนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะ ว่าประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม ผมมั่นใจว่าประเทศไทยจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เหมือนโควิด -19 เหมือนขุนน้ำนางนอน ผมมั่นใจมากเลย ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ในเร็ววันนี้ นะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของการเมืองตอนนี้ก็เริ่มหึงละนะฮะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลถึงขั้นจะมีการยุบสภาเลยทีเดียว
ผ่านวาระแรกไปแล้วเมื่อรัฐบาลที่แล้ว แล้วก็ที่ผมบอกถูกหักหลังกัน ด้วยพรรคร่วมรัฐบาลกันเองนี่แหละ
พูดแล้วทำไม่ได้ตามนโยบายที่ได้หาเสียง
ทำไปแล้วพูดแล้วเมื่อปี 62 ทำแล้วเมื่อปี 64 65 66 นะครับภูมิใจไทยทำทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว ไม่ใช่พูดแล้วไม่ทำตามที่คนพยายามจะพูดทำเรียบร้อยหมดแล้วที่ทำแล้วแต่มีคนเกิดมีความพยายามของคนที่จะเอากลับไปเป็นกัญชาอีกอันนี้ไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยแล้วใครบอกเรื่องนี้ผมยอม เคยเห็นผมยิ้มยิ้มอย่างนี้ผมยอม
มีรายงานว่าสมาชิกวุฒิสภาได้ร่วมกันเข้าชื่อตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 เพื่อส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยความสิ้นสุดลงของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของนายพิชิตชื่นบานหลังมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ประเด็นที่ว่าขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมีพฤติกรรมฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงผ่านนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาและล่าสุดนายพรเพชรส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาแล้ว นายดิเรกฤทธิ์เจงของธรรมสวในฐานะผู้ร่วมลงชื่อยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญระบุว่าถือเป็นหน้าที่และความรับผิดชอบของสวที่ต้องทำหน้าที่ฐานะเป็นผู้แทนปวงชนหลังประเด็นการดำรงตำแหน่งของนายพิชิตนั้นมีผู้แสดงความเห็นในวงกว้างและเวทีสาธารณะว่าเหมาะสมหรือไม่ทั้งนี้เมื่อพิจารณาตามข้อกฎหมายเห็นว่าควรส่งให้องค์กรที่มีหน้าที่คือศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้พิจารณาวินิจฉัยโดยมีสวร่วมเข้าชื่อ 40 คนจากที่รัฐธรรมนูญกำหนดให้ใช้ไม่น้อยกว่า1 ใน 10 ของสวที่มีอยู่ สำหรับเหตุผลที่ระบุและบรรยายให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคือคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งกรณีของนายพิชิตนั้นมีข้อเท็จจริงที่ปรากฏให้เห็นว่ามีการละเมิดอำนาจศาลและมีคำสั่งศาลสั่งให้จำคุกทั้งนี้มีคำบรรยายรายละเอียดข้อเท็จจริงของศาลที่ชัดเจนว่ามีพฤติกรรมทุจริตติดสินบนต่อกระบวนการยุติธรรมและถูกนำเรื่องเข้าสู่สภาทนายความให้ลบชื่อจากการเป็นทนายความ ดังนั้นจึงเป็นกรณีที่ชัดแจ้งว่าไม่มีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์และยังมีพฤติการฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงส่วนกรณียื่นให้พิจารณาการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของนายเศรษฐาด้วยว่าเป็นกรณีสืบเนื่องกันว่ามีประเด็นที่ทักท้วงต่อการตั้งนายพิชิตให้ดำรงตำแหน่งแต่นายกรัฐมนตรียังนำชื่อขึ้นทูลเกล้าให้นายพิชิตดำรงตำแหน่งในตำแหน่งรัฐมนตรีอีกจึงถือว่าเป็นความรับผิดชอบของนายก ทั้งนี้สำนักงานวุฒิสภาได้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วและจากสำเนาเอกสารพบว่าศาลรัฐธรรมนูญได้รับเรื่องแล้วในวันที่ 16 พฤษภาคมดังนั้นหากศาลรัฐธรรมนูญรับไว้พิจารณาต้องพิจารณาในประเด็นความสิ้นสุดของรัฐมนตรีและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีด้วยโดยรายละเอียดต่อจากนี้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณา
ท่านรับปากได้ไหม ต่อไปนี้จะไม่มี จำเอาไป เอาไป
ไม่เอาพวงหรีดจะเอาความเป็นธรรม ไม่ได้ก็ไม่ต้อง
พวงหรีดของท่านคือใบมรณะ
เราอยากเอาน้องๆคืนมา
ผมตายแล้วปล่อยทุกคนด้วยนะคะ
ปล่อยนักโทษการเมือง ปล่อยนักโทษการเมืองปล่อยนักโทษการเมืองปล่อยนักโทษการเมือง ปล่อยเพื่อนเรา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 เอาพวงหรีดไปด้วยเอาพวงหรีดไปด้วย เอาพวงหรีดไปด้วย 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 เอาไปด้วยพวงหรีด
กระแสข่าวที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องก็มงคลกิจสุขศรีธานนท์ฮะซึ่งเป็นอดีตสสนะครับแล้วก็ไปสังกัดพรรคประชาธิปัตย์เป็นอดีตหัวหน้าพรรค ไทยศรีวิไลก็ ปรากฏว่า ได้โพสต์ข้อความว่าคิดว่าในระยะเวลาไม่เกิน 90 ชั่วโมง นะเศรษฐาทวีสินจะตัดสินใจเรื่องของการยุบสภา นะครับว่าจะยุบสภาหรือไม่ยุบสภา นะครับในขณะที่ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับก็นัดวินิจฉัยเรื่องเศรษฐาทวีสิน นะครับพ้นจากตำแหน่งหรือให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่แล้วหลังจากมีการรับคำร้อง ผมอธิบายหุ้นส่วนให้เกิดความเข้าใจก่อนนะในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะ ตอนนี้กระแสข่าวการยุบสภาเกิดขึ้น ถามว่าผมตื่นเต้นไหมผมเฉยๆนั่นคือข้อที่1นะ รู้สึกแปลกใจไหมว่าจะเกิดการยุบสภาเกิดขึ้นไม่แปลกใจเลยถ้าหุ้นส่วนจับหลักที่ผมอธิบายได้ นะครับถ้ายืนบนหลัก3ประการ 1 รัฐบาลเศรษฐาทวีสินจะล้มยังไง 1 ล้มเพราะถูกยึดอำนาจ นะครับเอาละข้อที่1ล้มเพราะยึดอำนาจยึดอำนาจแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะก็ตั้งรัฐบาลชั่วคราวตั้งรัฐบาลชั่วคราวเสร็จเรียบร้อยนะก็บริหารไป2ปี3ปีแล้วก็แล้วแต่จากนั้นก็จัดให้มีการเลือกตั้งทุกอย่างก็กลับคืนมาเหมือนเดิม นะคือวงจรอุบาทเหมือนเดิมนี่คือข้อที่1 2นะครับ ถ้าพรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเอง จะเกิดอะไรขึ้น แตกกันเองเสร็จก็ เปลี่ยนนายก เลือกตั้งใหม่ ในข้อแรกก็เหมือนกันเปลี่ยนนายก เลือกตั้งใหม่ ข้อที่3หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะว่าเศรษฐาทวีสินเนี่ย นะมีความผิดนะ ก็ เปลี่ยนนายก เลือกตั้งใหม่ <laughs> กลับมาที่เดิมเปลี่ยนนายกเลือกตั้งใหม่กลับมาที่เดิม2อันนั้นมีมาจากไหนนะ ถ้าเศรษฐาลาออกตอนนี้ก็เปลี่ยนนายก ก็เลือกตั้งใหม่ <laughs> ก็เหมือนเดิมเห็นไหมทั้ง3ทางเนี่ยมันจะเปลี่ยนนายกเลือกตั้งใหม่เปลี่ยนนายกเลือกตั้งวนอยู่ที่เดิมไปแหละ ไม่ไปไหนหรอก นะครับ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น เขาจะลาออกก่อน หรือเขาจะลาออกหลังคำพิพากษาซึ่งไม่ทันละมันก็จะมี2ทางออกเหมือนกัน เพราะถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องเรียบร้อยให้เศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่ สิ่ง ที่เกิดขึ้นนะครับเศรษฐายังไงก็แล้วแต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะยุบสภาได้ นะต้องรอคำพิพากษา นะถ้าคำพิพากษาออกมารอดก็รอดถ้าไม่รอด ก็คือไม่รอดก็ต้องยุบสภา นะเลือกตั้งใหม่อยู่ดีเห็นไหมมันวนกลับมาที่เดิมต่างถ้ารอดขึ้นมาก็เหมือนพลเอกประยุทธ์เคยโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วต่อมาก็ได้คืนมาก็ได้กลับมา ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิมเหมือนพลเอกประยุทธ์ในยุคที่ผ่านมานะนั่นคือคำตอบเลยนะต้องเข้าใจหลักก่อนนะต้องเข้าใจหลักก่อนว่ามันเป็นแบบนี้มาโดยตลอด นะครับเรื่องของการยุบสภาแปลกใจไหมไม่แปลกใจบางคนบอกว่ายุบสภาแล้วเดี๋ยวก้าวไกลก็จะมาชนะเพื่อไทย ผมว่าการเมืองรอบนี้ไม่เหมือนเดิมนะ ประเทศเดินไปรอบนี้ไม่เหมือนเดิม นะฮะ เพราะถ้าใครคิดว่าประเทศจะมายืนเฉพาะ3หลักวนไปวนมาวนไปวนมาวนไปวนมาสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าอะไรวงจรอุบาท หนีไม่พ้นธุรกิจการเมือง หนีไม่พ้นนักการเมืองพรรคการเมืองสุดท้ายซื้อเสียงประชาชนไปหลอกประชาชนนะฮะจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่จะใช้นิวมีเดียหรือเครื่องมือด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ผลสุดท้ายมันก็กลับมาทุจริตคอร์รัปชัน ผมไม่แปลกใจเลยว่าประเทศไทยจะวนกลับมาที่เดิม แต่ผมเรียนหุ้นส่วนนะ รอบนี้ผมค่อนข้างจะมั่นใจนะ ว่าประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิม ผมมั่นใจว่าประเทศไทยจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เหมือนโควิด -19 เหมือนขุนน้ำนางนอน ผมมั่นใจมากเลย ว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ในเร็ววันนี้ นะครับ อำเอ๋ยอำนาจ นะครับ เอาเงินฟาดซื้อมาได้มิใช่หรือ มีอำนาจแต่ไร้คุณธรรมในกำมือ แล้วอย่ายื้อหอบหิวโหยกอบโกยกิน มีอำนาจผนวกบวกเงินตรา เสือก็ติดปีกกล้าไต่ฟ้าเหิน อานุภาพทำลายชาติจึงมิอาจประเมิน ที่ยับเยินคือประเทศไทยใช่ไหมเอ่ย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เกิดบนแผ่นดิน ที่ยิ่งใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงาน หนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมั่นปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสตร์กษัตริย์เธอทูลไว้ ปณิธานในหัวใจ ปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงริน ทาแผ่นดินเอาไว้ เป่าประกาศให้ก้องไกล ว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัด